ในยุคที่ผู้คนมีมิจฉาทิฏฐิค่อนไปทางวิปลาสคลาดเคลื่อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองเต็มไปหมดนะคะ แล้วเราเนี่ยลืมตระหนักไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะ ชาวพุทธเราควรรู้จักโทษภัยของมิจฉาทิฏฐิ เพราะว่าพระบางท่านนะคะ บางท่านบางรูปจริงๆ ก็สอนให้เราทำพิธีกรรมเช่นลงหน้าทองหรือสอนเกี่ยวกับธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าใจผิดตามไปด้วย หรือบางท่านไม่ได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย แต่ไปพึ่งร่างทรงองค์เทพ หรือว่าของมงคล เอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งที่งมงายนะคะ มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ ไม่ได้ใช้ปัญญาเนี่ยนะคะ หมอบิวมองว่าอันเนี้ยเราควรต้องกลับมาทบทวนนะคะ เพราะว่าจริงๆคำว่าแนวคิดความคิดของเราความคิดเห็นเนี่ย ภาษาบาลีใช้คำว่าทิฏฐินะ ซึ่งทิฏฐิมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเนาะหัวรถจักร ถ้าเรา ขับเคลื่อนไปถูกรางตรงเลนเนี่ย เราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะคะ จุดหมายปลายทางในที่นี้ก็คือพระนิพพานนั่นเองค่ะทุกคน แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เราทำผิดนะคะ เป็นเหตุให้เราเนี่ยสร้างบาปอกุศลทั้งที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย ป้องกันไว้ก่อนทำยังไงดีคะ นี่เลยค่ะ แนะนำนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยอ่านค่ะ พระไตรปิฎกนะคะ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็เข้าใจสิ่งที่พระอรหันตสาวกได้เรียนรู้จากพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลนะคะ เรียกว่าเราเนี่ยเข้าใจมีปัญญาแจ่มแจ้งลึกซึ้งเลยนะคะ เล่มนี้คือพระไตรปิฎกฉบับประชาชนนะคะ ซึ่งทำการย่อความมาจากภาษาบาลีทั้งหมดรวมแล้ว 45 เล่มนะคะ รวมแล้วเนี่ยคนที่เขาอ่านจบแล้วนะคะ ก็บอกว่าอ่านง่ายเข้าใจง่ายเล่มเดียวจบ เพราะโดยปกติแล้วก่อนที่หมอวิวจะมาซื้อเล่มนี้เพื่อที่จะอ่านเนี่ย ปกติก็ศึกษาจากเว็บ 84000.org อยู่นะคะ งั้นก็แนะนำให้ท่านเนี่ยศึกษาควบคู่กันไปด้วยกับเว็บเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าท่านใดที่อยากจะได้มีไว้อยู่ที่บ้านหรือว่าหาอ่านนะคะ ก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ที่มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ เล่มละ 500 บาท และถ้าท่านสั่ง 1 เล่มจะมีค่าส่งอยู่ที่ 110 บาทนะคะ